မႂ်ႇသုင်ထိုင်ပီႈၼွင်ႉၽူႈပၼ်ႁႅင်း ၼႂ်း YouTube လႄႈ Brightness for You တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ၼႂ်းဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၼႆႉ ၶႃႈတေမႃးသွၼ်ဢင်းၵိတ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ Sweet S W E E T sweet เจม ให้มันเรียกว่าโชดอตัวหมายสองสาม H E A R T heart heart ไผมันเรียกว่าอาเต้อันนั้นก็นลงตามาโคเจอเนี่ยไฟเตอร์ค่ะแล้วค่ะเนาะสองตัวสองตัวในขึ้นมาล้อกัน sweet เจม heart มาโคเจอ sweet heart มาโคเจอเจมในด้านใจอะ sweet heart ในใครว่าชิดตูเนาะชิดตูนี่ก็เรียกว่าก็หักเนาะ home H O M E home เองไปได้ว่าเฮิร์นเนาะ ที่หมายสอง W O R K work work อโลกไปได้ว่าการ home work นี่ก็การเฮิรนไปมาได้ว่าเองสาเนาะหมายสองเอาสอนมีสี่ตัวค่ะน้องเนาะ S C H O O L school school เจ้านะครับไปมาได้เรียกว่าโรงเรียนโรงเรียนของสอนลิหมายสอง B O Y boy B O Y boy school boy สองมาป้องกัน school boy boy ในยกยาลีนี่ก็หล่อนใจ school boy school boy จองตาจองตาเนี่ยไปได้ว่าหล่อนเฮนลูกเฮนเนี่ยนะแดงมาเขาสอนมีหกตัวกันเนาะในที่สาม village village V I L L A G E village ยวางยวางยวางไปได้ว่าวานนะครับเนาะวานหมายสอง G I G I R L girl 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 นี่ก็หล่อนยิงเมงเกลไปมาเนาะเมงเกล village girl village girl village girl ก็ไปมาดีว่าดอดู เนาะ ดอดูเนี่ยว่าไผได้ก็ว่า อ่า คนอ่า หลอนนั่งยิ่งอ่า เลวันนอกเนี่ย <laughs> หลอนวันนอก เนาะ ขอบใจดังเสียงค่ะ。